พี่น้องชาววันศุกร์ครับในช่วงเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ Wheel of Fortune ขุมทรัพย์กงล้อของมหาสมบัติเปลี่ยนแปลงโชคชะตากำลังจะหมุนเข้ามาในวงจรชีวิตของท่านนะครับให้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างน่าอัศจรรย์มีปาฏิหาริย์มีอะไรที่จะทำให้ท่านเติบโตต่อไปอย่างมั่นคงด้วยนะครับแต่ในขณะเดียวกันจุดที่ควรระวังก็มีอยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงเป็นอย่างไรมาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาววันศุกร์ครับคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์ในช่วงเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะไม่ตรงหรือว่าผิดพลาดไปจากชีวิตของท่าน ก็มีไม่น้อยเหมือนกันนะครับท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยเพื่อที่เราจะได้เรียนรู้เข้าใจเรื่องดวงชะตาและก็เลือกเอาสิ่งที่ดีที่สุดไปปรับใช้กับชีวิตของเราจะดีกว่านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงของชาววันศุกร์ในช่วงเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคการแก้ไขต่างๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของการงานเส้นทางอาชีพการงานจะเป็นอย่างไรดีหรือไม่ดีเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งกันเลยนะครับเป็นแปดไม้เท้า แปดไม้เท้าคือโอกาสของการงานที่จะเติบโตขึ้นมาขยายงานสร้างโอกาสใหม่ๆเข้ามาในช่วงเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นงานประจำนะครับท่านก็มีโอกาสที่จะเติบโตขึ้นมีตำแหน่งที่ดีขึ้นมีการพัฒนาอาชีพการงานของท่านให้มีความมั่นคงต่อไปสำหรับคนที่ทำงานส่วนตัวก็ยังมีแนวทางทิศทางที่ดีๆในการที่จะสานต่อธุรกิจการงานที่ดีอยู่แล้วให้ขยายงานสร้างโอกาสใหม่ๆเติบโตต่อไปด้วยนะครับรวมทั้งมีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนแปลงปรับปรุงที่อยู่อาศัยออฟฟิศที่ทำงานบางคนก็จะได้มีบ้านเข้ามามีที่ดินเข้ามาเป็นการเพิ่มเติมความมั่นคงต่อไปในอนาคตด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองเป็นสิบ ถ้วยนะครับสิบถ้วยคือเรื่องของความสมหวัง ในการงานในชีวิตทั่วๆไปรวมทั้งอื่นๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเป็นเด่นของการงานการเงินความรักนะครับคือเป็นความสำเร็จที่น่าพอใจในช่วงนี้สำหรับชาววันศุกร์นะครับมีงานฉลองมีการแสดงความชื่นชมยินดีมีคนมาพบปะหาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับมีความสุขในการที่จะติดต่อกับผู้คนด้วยทุกอย่างกำลังดำเนินต่อไปได้ดีแบบมีความมั่นคงเต็มที่สำหรับชาววันศุกร์นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับเป็น Wheel of Fortune นะครับพี่น้องชาววันศุกร์ครับ Wheel of Fortune คือขุมทรัพย์มหาสมบัติวงล้อของ โชคชะตาที่ดีเยี่ยมนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ ชีวิตชาววันศุกร์จะได้พบคือเปลี่ยนแปลงจากจุดที่ตกต่ำจากจุดที่ล้มเหลวจากจุดที่ไม่เคยดีเพื่อที่เราจะได้รับโอกาสใหม่ๆสิ่งใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับเส้นทางของการงานก็จะเติบโตขึ้นมั่นคงก้าวหน้ารุ่งเรืองขึ้นผ่านวิกฤตต่างๆได้ดีมากผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือให้โอกาสงานก็จะเติบโตต่อไปอย่างเต็มที่นะครับบางครั้งบางท่านก็อาจจะเจอปัญหามามากมายแทบจะลุกไม่ขึ้นแต่ช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆสำหรับคนที่รอคอยโอกาสนะครับมีโอกาสที่จะได้เงินทองเข้ามาเยอะแยะมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้น่าอัศจรรย์มากๆด้วยนะครับรวมทั้งมีโอกาสที่จะเป็นเจ้าของอะไรใหม่ๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ดินรถยนต์องค์ประกอบต่างๆของความมั่นคงเข้ามาด้วยนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองคือเรื่องของการเงินทิศทางแนวทางของการเงินจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็นสเตรงนะครับนี่คือความเข้มแข็ง ความรู้ความสามารถประสบการณ์การแก้ไขปัญหาทั้งหลายทั้งปวงในช่วงนี้ของชาววันศุกร์นะครับสุภาพสตรีชาววันศุกร์อาจจะต้องรับบทบาทของคนที่เป็นผู้นำในการแก้ไขปัญหาในการที่จะเปลี่ยนแปลงหรือว่าสร้างโอกาสใหม่ๆด้วยนะครับโดยเฉพาะเส้นทางของการเงินนะครับวันนี้มีโอกาสดีมากๆที่ท่านจะใช้ความรู้ความสามารถพลิกวิกฤตเป็นโอกาสในการที่จะสร้างสิ่งใหม่ๆขึ้นมาซึ่งท่านก็สามารถทำได้ค่อนข้างดีมากๆด้วยนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับในเรื่องของการเงินโดยตรงมีหนึ่งเหรียญนะครับเปิดเส้นทางของการเงินที่ดีด้วยนะครับใครที่รอคอยเงินอยู่ในช่วงก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องของการเงินหมุนเข้ามานะครับเปิดดีๆนะครับมีโอกาสได้รับเงินเข้ามามีกำไรจากการค้าขายมีการแบ่งปันการจัดสรรการเงินเข้ามาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆด้วยนะครับใครที่รอคอยเงินจะสมหวังนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับเป็นหนึ่งดาบการตัดสินใจในเรื่องของการเงินนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่จะลงทุนใช้จ่ายอะไรต่อไปจากนี้ไปนะครับพี่น้องชาววันศุกร์นะครับมีการตัดสินใจที่ดีก็จะมีชัยชนะมีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จนะครับขอให้มีสติมีความรู้ให้เท่าทันศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของการเงินแล้วท่านก็จะมีโอกาสดีตามมานะครับ ต่อมานะครับเราจะมาดูเรื่องของความรักแนวทางความรักเส้นทางของความรักครอบครัวจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็นสี่ ไม้เท้านะครับสี่ไม้เท้าคือเรื่องของโอกาสในการที่จะได้รับ ความรักด้วยนะครับใครที่รอคอยความรักจะสมหวังด้วยนะครับไม่ว่าจะอยู่ห่างไกลกันหรือว่าเพิ่งจะเริ่มต้นหรือว่าสานต่อความรักให้เกิดความมั่นคงให้เกิดความเข้าใจต่อไปก็มีโอกาสที่จะได้เข้ามาในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ด้วยนะครับประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองเป็น แปดเหรียญนะครับความมั่นคงในเรื่องของการเงินยังตามเข้ามาครอบครัวดีเยี่ยมนะครับมีการงานมีความเข้าใจซึ่งกันและกันนอกจากนี้ยังมีองค์ประกอบของความที่จะเกิดความมั่นคงคืออาชีพเสริมอาชีพสำรองที่จะตามมาด้วยนะครับทำให้การเงินการงานความรักอยู่ในช่วงเวลาที่ดีมากในช่วงนี้นะครับประการต่อมาเรามาดูส่วนที่สามนะครับเป็นเมจิเชียนนะครับเป็นคนที่มีความเข้าใจความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์และประเด็นของความรักอยู่ที่ การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับบางคนก็อาจจะมีความคิดความเชื่อมั่นในตัวเองสูงในช่วงนี้นะครับบางคนก็อาจจะกำลังคบหามีความรักอยู่กับชาวต่างชาติซึ่งอยู่ห่างไกลกันพอสมควรในช่วงนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามภาพรวมแนวทางความรักยังมีโอกาสที่จะได้ปรับความเข้าใจและก็รอคอยแล้วจะสมหวังนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนของทิศทางแนวทางการแก้ไขปัญหาหรือว่าข้อที่ควรระวังสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์นะครับจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งนะครับเป็นแปดดาบนะครับเรื่องที่เป็นปัญหาเป็นเรื่องที่ต้องแก้ไขเป็นเรื่องที่ควรระวังนะครับอาจจะเป็นเรื่องของภาระหน้าที่บางอย่างที่มันมันผูกมัดเรามาไม่ว่าจะช่วงก่อนหน้านี้จนกระทั่งถึงณเวลานี้นะครับเรายังกำลังแก้ไขอยู่บางเรื่องบางอย่างก็อาจจะแก้ไขยังไม่ได้ก็ต้องรับผิดชอบนะครับหน้าที่การงานภาระหนี้สินบ้างอะไรบ้างนะครับรวมทั้งเรื่องของสุขภาพที่อาจจะมีปัญหาค่อยๆแก้ค่อยๆเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองต่อไปนะครับยอมรับความจริงบางเรื่องบางอย่างเพื่อที่เราจะหาจุดในการแก้ไขได้ให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับเป็น Tower นะครับ Tower ก็เป็นจุดที่อาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านแบบรวดเร็วด้วยนะครับอาจจะเป็นเรื่องที่เราไม่คาดฝันไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นในช่วงต่อจากนี้ไปนะครับพี่น้องชาววันศุกร์ก็ต้องระมัดระวังคำว่า Tower การเปลี่ยนแปลงหักเหรุนแรงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามมีสติมั่นคงเข้าไว้จิตใจต้องหนักแน่นนะครับไม่ประมาทเพื่อที่เราจะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงทั้งหลายทั้งปวงนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับซึ่งหมอฮักเองก็ไม่อยากจะให้คำพยากรณ์ในรูปแบบนี้เป็นจริงนะครับแต่ก็อยากจะบอกไว้ก่อนว่าไม่ประมาทเตรียมมือเตรียมตัวรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเกิดขึ้นจะดีที่สุดนะครับประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นอะไรมาดูกันนะครับเป็นสามดาบนะครับนี่ก็เป็นจุดที่ควรใส่ใจและก็ระมัดระวังด้วยเช่นเดียวกันนะครับคำว่าใจร้อน ไม่ดีนะครับความประมาทก็ไม่ดีใจร้อนก็ไม่ดีนะครับจะทำอะไรตามอารมณ์ก็ไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่านี่คือสามดาบจุดเปราะบางจุดหักเห จุดของความขัดแย้งจุดของการทะเลาะวิวาทค่อนข้างที่จะมาบ่อยและก็เจอบ่อยๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าเราใจร้อนนะครับเราอาจจะเจอปัญหาตามมาอีกหลายๆด้านอาจจะส่งผลกระทบส่งผลเสียหายต่อร่างกายต่อการงานต่อทรัพย์สินเงินทองต่อสุขภาพด้วยก็เป็นไปได้นะครับฝากไว้ให้เป็นแนวทางสำหรับพี่น้องชาววันศุกร์ด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูไพ่ทาโร่ใบที่สิบสามเพื่อเป็นการประกอบแนวทางทิศทางการพยากรณ์ดวงชะตาชีวิตชาววันศุกร์นะครับจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็นอัศวินเหรียญนะครับเรื่องของการเงินยังเป็นจุดเด่นที่สำคัญมากๆนะครับท่านมีโอกาสที่จะได้รับเงินเข้ามาในช่วงพฤษภาคมจำนวนที่น่าพอใจคนที่รอคอยเงินจะสมหวังนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆในเส้นทางของชีวิตการงานและการเงินความรักด้วยนะครับช่วงนี้จะเป็นช่วงของขาขึ้นจะทำอะไรก็จะดีขึ้นจะสามารถพลิกวิกฤตทั้งหลายทั้งปวงให้กลายเป็นโอกาสทองเปลี่ยนแปลงชีวิตได้มากๆด้วยนะครับการงานก็จะเติบโตขึ้นผ่านพ้นปัญหาผ่านพ้นสถานการณ์ที่ไม่ดีให้มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับมีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือให้การสนับสนุนให้การส่งเสริมให้ท่านได้รับสิ่งที่ดีต่อไปด้วยนะครับโอกาสของการเงินก็จะตามเข้ามารายรับรายได้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีถึงดีมากๆนะครับโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนเยอะๆก็เปิดกว้างขึ้นมาแต่อย่างไรก็ตามนะครับการบริหารการจัดการเรื่องของการเงินก็ยังเป็นสิ่งที่สำคัญไม่น้อยนะครับเพราะว่าบางทีท่านอาจจะเจอปัญหาค่าใช้จ่ายที่มันตามมาเยอะๆด้วยนะครับสุภาพสตรีชาววันศุกร์วันนี้อาจจะต้องรับผิดชอบบริหารกิจการเรื่องของการเงินด้วยนะครับรับผิดชอบได้ดีแก้ไขปัญหาได้ถูกต้องด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ท่านมีบทบาทที่โดดเด่นขึ้นมาไม่น้อยทีเดียวนะครับส่วนประเด็นของความรักนะครับมีโอกาสเริ่มต้นความรักได้ดีไม่น้อยทีเดียวนะครับใครที่รอคอยความรักอยู่มีแนวทางมีแนวโน้มที่จะสมหวังแม้ว่าบางคนก็อาจจะมีการคบหามีความรักอยู่กับชาวต่างชาติในช่วงนี้นะครับแต่ว่าแนวทางทิศทางของความรักยังมีโอกาสที่จะสวยสดงดงามและสมหวังต่อไปยังมีส่วนร่วมในการที่จะสร้างโอกาสในการงานและการเงินเพื่อความมั่นคงของครอบครัวต่อไปด้วยนะครับประเด็นต่อมาคือเรื่องของการแก้ไขปัญหาทิศทางหรือว่าสิ่งที่ควรระวังนะครับเรื่องของสุขภาพเรื่องของอุปสรรคเรื่องของภาระหน้าที่เรื่องของกิจการอะไรบางอย่างที่มันผูกมัดเราไว้ยังเป็นสิ่งที่พี่น้องชาววันศุกร์จะต้องจัดการแก้ไขสะสางปัญหาทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้นะครับด้วยคำว่าไม่ประมาทรวมทั้งการระวัง เรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเกิดขึ้นมาแบบปุบปับกระทันหันด้วยนะครับก็ขอให้ดำเนินชีวิตทุกอย่างด้วยคำว่าไม่ประมาทระมัดระวังไว้ก่อนจะดีกว่านะครับคำว่าใจร้อนคำว่าที่ทำอะไรตามใจตัวเองน่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับส่วนโอกาสต่างๆยังมีเข้ามาเสมอโดยเฉพาะโอกาสของคำว่าการเงินนะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์นะครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ในช่วงเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาครบทั้งเรื่องการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางการแก้ไขนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยเพราะว่าเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆซึ่งอาจจะไม่ถูกต้องกับชีวิตของท่านเลยก็เป็นไปได้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับเอาละครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้พี่น้องชาววันศุกร์ทุกท่านทุกคนจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความก้าวหน้ามั่นคงมีความรุ่งเรืองในเรื่องของการงานมีการเงินหมุนเข้ามาเยอะๆรายได้เยอะๆมีกำไรเยอะๆมีเงินล้านกันเข้ามาทุกท่านทุกคนด้วยและก็ขอให้มีความรักที่สมหวังมีความลงตัวมีความเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคแก้ไขปัญหาด้วยสติไม่ประมาทจนกระทั่งได้รับความสำเร็จความสมบูรณ์ความมั่นคงทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ